เพชรพารวยสวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ของปู่โคราช วันพุธที่สามเมษายนสองห้าหกเจ็ด เป็นงวดที่สองของเดือนเมษาเนาะพี่น้องเนาะเป็นงวดที่สองแล้ว ลาวพัฒนาปู่โคราช วันพุธที่สามเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็บ่ได้ลง เพราะว่า วัดปู่เป็นบุญเป็นงานเนาะพี่น้องเนาะปู่กับบ่มีเวลา ให้มา มือวันจันทร์บ่ได้ลง แต่มือวัน มือวันศุกร์นั่นเลขปู่กับเขา มือวันจันทร์ก็บ่ได้ เอา งวดวันที่สามนี่มาแล้วพี่น้องของปู่โคราช เอฟ ซี พี่น้องท่านใดอยากเข้ากลุ่มเข้าไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ก็ ไอ ดี ไลน์มาได้ศูนย์แปดศูนย์ แปดห้าเจ็ดหกหกแปดศูนย์ หรือขี่เขาของสุดใจพารวยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ข้างล่างเนี่ย เบอร์ข้างล่างเนี่ย ถ้าเขาบ่เปลี่ยนก็ให้โทรมาเบอร์นี้ได้อพี่น้องข้างบนนี่ ศูนย์เก้าสองเก้านี่หนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ เข้าฟรีที่พี่น้อง บ่ได้เสียเงินจักบาทเด้ เสียแต่ค่าเน็ตพี่น้องนะ ค่าเขากลุ่มเขาฟรีบ่ได้เสียเงิน จักบาท ก็มีแนวทางห้าน้อย ลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยก็คิดได้ลง โค้งสุดท้าย มาเบิ่งลาวพัฒนาของปู่โคราชกัน วันพุธที่สามเมษายน หกเจ็ด ลาวพัฒนา ปู่โคราช บนล่าง วิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด เจ็ด แปด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดบ่มีตัวเน้น เจ็ดกับแปดบ่มีตัวเน้นนะพี่น้องนะ ส่วนจับคู่ เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสาม แปดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ ก็มีอยู่หกคู่หกหางนะพี่น้องเด้อ มีหกคู่หกหางบนล่างไปกลับ เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่ หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ วันพุธ ที่สามเมษายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ส่วนจับคู่นี่ก็ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ เอาพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง กันบ่มักก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ เอาขอให้พี่น้องเฮา โชคดีมันๆรวยๆเฮงๆปังๆกัน สู้ผู้สู้คน เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม